สวัสดีเพื่อนๆชาว seal M ด้วยเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมารีด damage สำหรับสายฟรีก็สายฟรีนั่นแหละโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยก่อนนะครับตามปกติทุก ไอ ดี น่าจะมีอยู่แล้วเนาะคือเลเวลยี่สิบเจ็ดและบวกแปดอันนี้ที่ผมเห็นแทบจะทุกคนเลยหรือไม่ก็บวกสิบเอาล่ะทีนี้ผมอยากเอาอะไรให้ดูหน่อยนะครับคุณเห็นไหมว่าตอนนี้ผมใส่มีดเลเวลสามสิบเอ็ดบวกสิบอยู่นะครับและมันแรงกว่าด้วยอ่ะใส่ทันทีชัดเจนนะครับว่ามันแรงกว่าสิ่งที่ผมทำต่อมาก็คือเอาไอเนี้ยสี่เล่มเนี่ยมาบวกสิบให้หมดแต่อุปกรณ์ที่คุณจะต้องมีอันนี้คือขั้นต่ำที่ควรจะมีนะครับคือเพชรตรงเนี้ยผมขอสักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย เอาว่ากันพลาดแบบตีได้แน่ๆนะครับอันนี้คือขั้นแรกที่ควรจะต้องมีนะครับขั้นที่สองสิ่งที่ควรจะต้องมีก็คือในส่วนของเศษพวกนี้มีให้ครบนะครับอันนี้มีสัก สองพัน กำลังดีเนาะส่วนอันนี้สักห้าร้อยอันนี้คือกำลังดีนะแบบตีได้แน่ๆส่วนหลังจากที่เราตีเสร็จแล้วเนี่ยอันดับต่อมาเราจะเรียกว่าเป็นการ combat เหตุผลเพราะว่ามันจะติดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองพอเอาออกเสร็จปั๊บนี่ใช่ป่ะเรามาทำการ combat ได้เลยนะครับอ่ะมาที่ตรงนี้ combat เนี่ยครับและเอาสิบกับสิบเนี่ยมารวมกันชัดเจนนะครับปึ้งก็จะได้แล้วแล้วก็จากนั้นอ่ะอันนี้ออกก่อนแล้วเอาสิบกับสิบบวกกันอีกปึ้งเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยครับแล้วมันก็อีกอีกทีครับอีกทีอีกทีนี่เลยได้แล้วครับบวกสิบสองส่วนถ้าใครอยากเฮ้ยอยากบวกสิบสามล่ะก็เอาง่ายๆคือคุณต้องไปซื้อมีดอย่างเงี้ยอีกสี่เล่มให้มันได้บวกสิบสองอีกทีใช่ป่ะแล้วสิบสอง สิบสองเนี่ยมารวมกันมันจะได้เป็นสิบสามนะครับก็ถ้าใครอยากได้สิบสี่ก็คือแปดเล่มคือมันจะคูณไปเรื่อยๆแต่มีคนถามเฮ้ยอย่างนี้มันมันจะดีหรอมันจะ damage ได้หรอมันสีฟ้านะมันไม่มันไม่ใช่สีม่วงคุณลองดู damage เห็นป่ะคุณดู damage ดิมันห่างกันเท่าไหร่อ่ะสามร้อยเลยอ่ะอันเนี้ยมันเรียกว่าประหยัดทรัพยากรด้วยนะแล้วก็ในส่วนของการประเมินตรงเนี้ยสี่สิบเองหมายความว่าคุณอยากจะอีกแค่ไหนก็ได้อ่ะส่วนที่เราจำเป็นโอ้ยตรง <laughs> ตรงเป๊ะเลยโอเคเนี่ยครับพอมันประเมินเนี่ยมันไม่เท่าสีม่วงครับเพราะสีม่วงจะมีสามแถบถูกไหมแต่สีฟ้าเนี่ยมันมีสองแถบแต่ผมอยากให้ดูค่าการประเมินไอเนี่ยสี่ร้อยไอเนี่ยสี่สิบหมายความว่าคุณจะประเมินอีกกี่รอบคุณก็ประเมินไปเลยครับเพราะว่ามันถูกพอหลังจากถูกเนี่ยอันเนี้ยคุณก็แบบเอาที่คุณชอบแล้วกันส่วนตัวเนี่ยมีสองอย่างนะครับก็คือถ้าเป็น mage เนาะก็เอาเป็นเจาะเวทถ้าเป็นกายภาพก็เจาะเกราะแล้วแต่ชอบนะครับแต่ว่าถ้าอย่างเป็นคาวเนี่ยเป็น damage ก็ได้เพราะว่าตัวนี้มันคีบ่อยอยู่เออเนี่ยมันก็เลยได้แบบประมาณนะครับเรียกว่าเป็นการรีด damage ให้ได้เยอะที่สุดโอเคทีนี้ดูที่ค่า ซี พี นะครับตอนนี้อยู่ สองหมื่นเก้าพัน ผมลองใส่อันนี้นะ เห็นป่ะ เห็นไหมเห็นไหมสองหมื่นเก้า อันนี้บวกบวกมาสู่สองร้อยอ่ะ บวกมาสองร้อยก็คือในส่วนของค่า damage ที่มันเพิ่มขึ้นมา ส่วนมีบางคนงงแบบ เฮ้ย เดี๋ยวแล้วถ้าอยากรีดให้ได้สักสี่หมื่นน่ะ จะทำยังไง คือผมอยากให้เข้าใจก่อนครับ ซี พี เนี่ยมันเป็นค่าโดยรวมของตัวละคร บวกเพิ่มแค่ไหนก็จะบวกตามแค่นั้น แต่ว่าที่เราต้องการกันจริงๆเนี่ยคือการบวก damage หรือว่ารีด damage ให้ได้เยอะที่สุดนั่นแหละ เพราะว่ายิ่ง damage เราเยอะก็หมายความว่าเรายิ่งเลเวลฟาร์มได้ง่ายมากขึ้น อ่ะ อันนี้เดี๋ยวคุยกัน ส่วนแรกเนี่ยในส่วนของมีดนะครับ อันนี้คือผ่านไปแล้ว จบก็คือดาบนั่นแหละอาวุธ ทุกตัวละครควรทำนะครับ เดี๋ยวมีคนถามต่อว่า อ้าว ถ้าเป็นอย่างเงี้ย อ่า เดี๋ยวไปส่วนของตัว craft แป๊บหนึ่ง โอเค เรามาถึงตัว craft นะครับ แล้วเดี๋ยวมีคนถามว่า เฮ้ย อย่างนี้ผมจะทำสีม่วงเนี่ย เลเวลสามสิบเจ็ดต่อดีไหม อ่า อันนี้ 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 เห็นไหมต่อดีไหม หรือว่าเอาเวลอย่างเงี้ยดีไหมนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าถ้าถ้าเป็นตอนนี้นะ ทำแต่สีฟ้าอย่างเดียวเลยครับ เหตุผลเพราะว่าสีฟ้าเนี่ยมันประหยัดงบครับ มันประหยัดทั้งงบ ประหยัดทั้งอุปกรณ์ วัตถุดิบ แล้วก็ไอ้ส่วนพวกนี้คุณเก็บไปเลย แล้วค่อยไปแลกอีกทีเนี่ยอ่ะผมอยากเอาอะไรให้ดูหน่อย คุณเห็นสีส้มไหม การที่จะ craft สีส้มได้ คุณต้องมีอันนี้ แต่ประเด็นคือว่าอันเนี้ยคุณห้ามตีบวกเลยนะ ก็คือคุณ craft แค่อันนี้ขึ้นมาหนึ่งอัน ใช่ไหม หลังจากนั้นเนี่ยให้มันเป็นบวกศูนย์นั่นแหละ ไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วค่อยไป craft สีส้มทีเดียวเลย มันเรียกว่าจะเป็นการประหยัดทรัพยากร ส่วนถ้าใครจะเอาแบบเลเวลสี่สิบเอ็ดอย่างเงี้ย อาวุธเลเวลสี่สิบเอ็ด อ่าใช่ เลเวลสี่สิบเอ็ดเนี่ย คุณก็บวกสิบสี่ไปเลยก็ได้ บวกสิบสี่ก็ได้ สิบห้าก็ได้ เพราะว่ายังไงมันก็ประหยัดกว่า แต่ว่าทีนี้มีเพิ่มเติมอีกหน่อยนะครับ ในส่วนของจำนวนเงิน M เนี่ย ตอนแรกเนี่ยมีอยู่ประมาณสี่ล้านแปดนะครับ หมดไปอยู่ล้านห้า ผมได้บวกสิบสอง ถ้าอยากได้บวกสิบสามก็สิบสี่ เอาแบบเบ็ดเสร็จเลยอะ เอาตีไว้ตีไว้สักห้าล้านอะตีไปห้าล้านเบ็ดเสร็จเลยนะ ได้บวกสิบสี่ ไอ้บวกสิบสี่เนี่ยคุณเล่นได้ยาวเลยครับ เวลสี่สิบเอ็ดคุณค่อยไปเปลี่ยนก็ได้ และมากไปกว่านั้น อ่ะผมถอดนะ หลังจากถอดเสร็จปั๊บ ผมอยากเอาอะไรให้ดูหน่อย มาที่ขาย เนี่ยมันตั้งขายได้ด้วย คุณเห็นไหม หลังจากคุณไม่ได้ใช้แล้วอ่ะ คุณก็ตั้งขายต่อเลย ยังไงก็มีมูลค่า อ่ะทีนี้เรามาดูถึงมูลค่ากันบ้าง ว่าอาวุธเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ ก่อนหน้านี้มีคนตั้งบวกสิบบวกอะไรไปอยู่ห้าร้อยเนี่ยนะเนี่ยก่อนก่อนหน้านี้บวกสิบนะห้าร้อยนะ และอันนี้บวกสิบสองคุณว่าราคาเท่าไหร่อ่ะ สักพันห้าดีไหม เห็นไหมเห็นปะเนี่ยครับมันมันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่คุณสามารถทำกันได้สำหรับสายฟรีนะ เรียกว่าเป็นการรีด damage อ่ะโอเค ผมจบไปก่อนในส่วนของมีด ในส่วนอันดับต่อไปนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือในส่วนของอ่ากระเป๋า หรือว่าเป็นเป้สะพายหลังนั่นแหละ โดยเบื้องต้นเนี่ยตัวเกมอ่ะมันให้มาแล้ว อันนี้คือแถมฟรีทุกคน แต่จะมีผลประโยชน์เฉพาะคนตีกายภาพ คนตีเวทอ่ะ อันนี้ซวย คุณก็ต้องไปสุ่มจนกว่าจะได้ปีกทอง แต่โดยเบื้องต้นเนี่ยผมอยากแนะนำว่าให้เรียกเรียกง่ายๆก็คืออัพตรงนี้ด้วย อันนี้สำคัญมากควรอัพนะครับ และเป็นไปได้ควรได้สีทองเนาะ แต่ถ้าไม่มีจะอัพอันนี้ก็ได้ อัพไปเลยครับ ขั้นต่ำควรบวกสิบก็เดี๋ยวหา วัตถุดิบก่อนอะไรก่อนอย่างเงี้ยครับอ่ะอันนี้ผมเอาให้ดูก่อนส่วนตัวเนี่ยผมรอให้สีแดงเนี่ยมันถึงประมาณสักร้อยหนึ่งแล้วผมค่อยตีบวกสิบผมกะตีทีเดียวนะครับตอนนี้เลยยังไม่ตีเนาะอันนี้คือส่วนที่สองที่คุณจะต้องตีนะครับอันดับที่สามนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือในส่วนของตรงนี้เลยครับ ในส่วนของเสื้อเนี่ยมันจะไม่มีในส่วนของ damage เห็นไหมมันจะเป็น พี เดฟ อะไรว่าไปแต่ส่วนที่คุณจะได้เนี่ยคือคุณต้องไปที่การประเมินนั่นเอง มาที่เสื้อ ผมอยากเอาให้ดูนะการประเมินเนี่ยมันแม้ว่าไม่มี P damage แต่ว่ามันมีเจาะเกาะครับเห็นป่ะเนี่ยอันล่างสุดเนี่ยเอาให้ได้สัก สี่เปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดี เนาะอย่างน้อยมันก็ยังมีเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะอันเนี้ยได้ได้บวกมาเจ็ดสิบเอ็ดเห็นไหมเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์ในการเจาะเกาะครับควรมีด้วยนะครับเนี่ยเห็นป่ะมันสามถึงแปดสิบอ่ะควรติดมาสักอันนึงอันนี้ผมได้ติดแล้วก็เลยจบไป เห็นไหมแต่ว่าถ้าใครเป็นเวทก็ควรมีเจาะเกาะเวทนั่นเองนะครับก็เอาให้ชัดนะอันนี้คือส่วนที่สองนะครับ เอ้ยอันนี้คือส่วนที่สามนะทั้งหมดมีสามส่วนนะย้ำอีกทีนะเนี่ยมีมีด มีเป้หลังแล้วก็มีเสื้อ นะครับทั้งหมดสาม สามส่วนแล้วนะแล้วก็อันนี้เป็นส่วนที่สี่นั่นเองนะครับที่คุณจะต้องมีก็เช่นกันครับเป็นแบบเจาะเกาะด้วยทั้งเวททั้งโจมตีแล้วแต่ชอบนะครับส่วนอันนี้ผมสุ่มได้ยังไม่ตรงที่ต้องการนะมันได้แค่สิบเก้าส่วนตัวอยากได้สักห้าสิบขึ้นไปแต่ว่าเอาโดยเบื้องต้นเนี่ยใช้ไปก่อนนั่นเองโอเคยังยังมันยังไม่จบครับอันนี้แค่ชุดที่เราใส่นะทั้งหมดจะมีอยู่สี่ชิ้นตามนี้เลยอันดับต่อมาที่คุณจะต้องไปทำคือ costume ครับ แล้วก็อันนี้ส่วนตัวผมจะรอสีส้มแล้วผมค่อยหนึ่งประเมินสองตีบวกแต่ว่ามันยังไม่มีเลยดังนั้นเลยยังไม่ทำนะครับแต่โดยเบื้องต้นเนี่ยต้องทำอันนี้ด้วยนะและมันจะเป็นการรีด damage ให้ได้เยอะที่สุดโอเคไหม นั่นแหละคือสิ่งที่ต้องทำครับแต่ว่าชุดยังไม่มีเลยเล่นแบบนี้ไปก่อนอ่ะอันดับต่อมาเมื่อกี้ costume แล้วนะอันดับต่อมาคือสัตว์นั่นเองนะครับเป็นไปได้ควร up level ให้เต็มห้าสิบไปก่อนอย่างอันเนี้ยของผมมันไม่ตรงสายเห็นป่ะตรงสายแค่ไอตัวเดียวเลยตัวนี้ก็อัพแค่ตัวเดียวเลยครับหลังอัพเสร็จแล้วก็แนะนำคือ Evo ด้วย มันจะเป็นการรีด damage ให้ได้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมทำการประเมินด้วยนะแต่ส่วนตัวผมจะประเมินหลังจากที่ Evo เพราะว่าถ้าเราประเมินไปตอนนี้มันไปด้วยแต่มันอาจจะไม่ครบแถบ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่ามันจะครบแถบหรือเปล่าแต่โดยเบื้องต้นว่าไป Evo หลัง Evo แล้วค่อยสุ่มอีกทีส่วนตัวผมจะเป็นอย่างนั้นนะส่วนสัตว์เนี่ยมันจะเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์เลยเห็นป่ะเนี่ยมีเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยแล้วก็มีเป็นจมอ่า P attack แล้วก็เวทด้วยแต่ว่าทีเนี้ยเรื่องสัตว์มัน มันสุ่มอ่ะมันสุ่มเฉพาะเลยอ่ะดังนั้นผมจะไม่ค่อย อยากจะอะไรมากกับโหมดนี้นะครับดังนั้นก็อยากจะพูดแต่โหมดที่เราทำได้ก็คืออาวุธนี่แหละเป็นไปได้บวกสิบสี่ไปเลยนะครับเพราะว่าหลังไม่ใช้เราขายได้พอขายเสร็จค่อยเอาเงินส่วนนั้นน่ะไปทำเลเวลสี่สิบเอ็ดอีกทีนึงนั่นเองนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่คนเลเวลกันตรงนี้สามสิบสองอ่ะจะหยุดหยุดกันที่สามสิบสองนี่แหละ และเวลมันจะช้าและก็นี่คือเป็นการรีด damage ที่ดีที่สุดสำหรับสายฟรีนั่นเองเนาะ